สวัสดีครับ เอฟ ซี แอดมินทุกท่านเพื่อนๆทุกคนมาสัมผัสอากาศหนาวที่พะเยา มาดูวิถีชีวิตบ้านๆกับตาหนาน <laughs> ตาหนานผู้หลักผู้ใหญ่ของครอบครัวแถบนี้แหละครับผมอ่ามาดู ก็ดังไฟอยู่นี่แหละเขาดังไฟอ่ะ ไม่ใช่คนดังธรรมดานี่เป็นคนดังไฟนะเนี่ย <laughs> อืมอันนี้ตาหนานเขากำลังจะ เอ่อนึ่งข้าวนึ่งข้าวใช่ไหมปีนี้เป็นปีเกษียณของตาหนานเรียบร้อยแล้ว เกษียณจากราชการแต่ว่าวิถีชีวิตชุมชนก็ยัง ยังทำได้อยู่ นี่คือบริเวณบ้าน บริเวณบ้านของครอบครัว ของตาหนานนี่เขาเขาตากข้าวอยู่ครับผมเขาตากข้าวอันนี้ข้าวจากไหนตาหนาน อ๋อ อืม ทุกคนดูนะครับผมจาก ทำงานอยู่ในเมืองในเมืองมาอยู่ต่างจังหวัดก็ได้บรรยากาศชอบ กลับมาสัมผัสบรรยากาศ บ้านๆสมัยเก่าก่อนๆไม่ใช่บ้านแบบทรงใหม่อะไรแต่ว่าก็วิถีชีวิตต่างจังหวัดความสุขควันขึ้นแล้วพี่น้องควันควันขึ้นละ <coughs> อากาศหนาวที่แม่ที่แม่ใจครับผม มาดู วิถีชีวิตคนบ้านเฮา <laughs> มาดูชีวิตคนบ้านเฮาเดินทางไปไหนมาไหนโดยรถซาเล้ง
น้ำน้ำหนักนี่หนักขนาดเลยเนาะขึ้นรถหาวงามงาม
<laughs> ก็คนมัน กินเยอะเนาะคนมันกินเยอะ นั่งอยู่ตรงนั้นใช่ไหมลูก นั่งอยู่ตรงนั้นแหละ นี่ นั่งซาเล้งเที่ยวอำเภอแม่ใจพี่น้อง เที่ยวเที่ยวอำเภอแม่ใจนี่นี่เขตชุมชนของ
โอ้
เอ้า
เย็น
เครื่องมันเย็นสิ โอ้โห หันหน้าสู้แดดฮะหันหน้าสู้แดดยามเช้า
อ่ะไม่ใส่
ดูบรร ดูบรรยากาศเอาบรรยากาศเอาบรรยากาศ เออบรรยากาศบ้านเฮาถ่ายบรรยากาศบ้านเฮานี่หันหน้าสู้แดดยามเช้า โอ้ยขึ้นมอเตอร์ไซค์ไปนี่เย็นจะเยือกเลยพี่น้องเลยถึงแม้ถึงแม้แดดจะออกอะ โอ้โห นี่ขนาดว่าหันหน้าเข้าแดดแล้วนะเนี่ยหันหน้าสู้แดดแล้วเนี่ย ไม่ใช่หนาวเนี่ยไม่ใช่หนาวนี่เขาเรียกว่าเย็น เขาบอกว่าเย็น คือมันมี limit ความ เอ่อความเข้มข้นมากกว่าคำว่าหนาว เหมือนเอามันเหมือนกับเอาน้ำมือไปซุกน้ำแข็งอะความเย็นของเขาอะ โอ้โห ว่าจะใส่เสื้อบางๆซะหน่อย นึกว่าจะหนาวเฉพาะกลางคืนแดดออกมายังเย็นเยือกอยู่เลย โอ้ย <laughs> เนี่ยคือ บ้านไม้สักบ้านไม้สัก
โอ้หนาวก็
ไม่หนาวหรอกเด็กหนาวไม่รู้จักหนาวหรอกเนี่ย นี่ถนน ถนนเมนของอำเภอแม่ใจ นอกจากเส้นซูเปอร์เส้นซูเปอร์ถ้าเป็นเส้นทาง เส้นเก่า นี่ตลาดสดอำเภอแม่ใจ คราวนี้ยังไม่เข้าครับผมยังไม่เข้า เอาของฝากได้ของฝากมาเยี่ยมญาติ มีพนักงานต้อนรับมาด้วย มีพนักงานต้อนรับมาด้วย <laughs> โอ้มาละโอ้ยไม่ขน <laughs> ไอ้พัดมีของฝาก มีของฝากมา <laughs> ของดีของดีของดีเลย
ดีมากเลย
เออนี่ให้มันเนี่ย
ขอบคุณมากครับ เนี่ยดี
อืม
ดีพก
กลับบ้านเรา พักผ่อนสามสี่วันพี่น้อง มาชาร์จแบต ขอบคุณมากนะครับผม ขอบคุณ เอฟ ซี แอดมินทุกท่านครับผม